สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรีวิว Huawei P9 นะคะ ช่วงนี้ที่กำลังมาแรงคือการอัปเดตซอฟต์แวร์ หลายๆท่านบอกว่าจาก
เวอร์ชัน4 เป็นเวอร์ชัน5 ยังไม่เห็นอัปเดตมาสักทีนะคะ
พอดีนี่ไปกดอัปเดตแล้ว เดี๋ยวจะสอนวิธีไปอัปเดตให้นะคะ บางทีมันมาแล้วแต่เรายังหาไม่เจอ ดูเครื่องนี้แล้วกัน เครื่องนี้ GR 2017 เหมือนกันกับ P9 ค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เข้าไปที่ setting ก่อน กด setting เสร็จปุ๊บ มาที่อัปเดตเนอะอยู่ข้างล่างสุด ข้างบนก็จะเป็นพวกอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย ลงมาล่างสุดค่ะ ไปที่อัปเดต เสร็จแล้วมันก็จะขึ้น EMUI ไม่รู้อ่านว่าอะไร EMUI 4.1 ก็ส่วนใหญ่จะได้อันนี้กัน ที่มันยังไม่ขึ้นเพราะว่าบางท่านยังไม่ได้ check for update นะคะ กดปุ่ม check for update ตรงนี้ อ้าว อันนี้ยังไม่ขึ้นนะจ๊ะ ยังไม่มา แต่อย่างเครื่องเนี้ย อันนี้ P9 เรากดอัปเดตแล้ว พอกดเช็คปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นเวอร์ชันอัปเดตใหม่มาให้ บอกว่ามาแล้ว ถ้าขึ้นแล้วก็จะเป็นหน้าจอประมาณนี้ เราก็กดอัปเดตได้เลยปุ๊บ ก็ยาวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวรอมัน run เสร็จครบ100แล้วเราจะกลับมารีวิวดูกันว่าที่อัปเดตใหม่เป็นยังไงนะคะ ก็หลายๆท่านลองกด check for update ดูก่อนค่ะ เผื่อมันมีขึ้นมาแล้วจะได้เวอร์ชันใหม่เนอะเพิ่งกดเมื่อวานเอง เมื่อวานวันที่เท่าไหร่วะ เมื่อวานวันที่2หรือ3มีนา 2560เนอะถึงเห็นว่ามันมีอัปเดตขึ้น ยังอัพอยู่ ยังอัปเดตอยู่เลย เมื่อกี้ทิ้งไว้ประมาณเกือบ10นาทีได้มั้ง แต่มันก็ใช้พื้นที่เยอะเหมือนกันเนอะ 2.17 กิก เดี๋ยวรอดูรอดู เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เครื่องมัน restart ตัวเอง พอมันครบ100ใช่ไหมคะ มันก็ restart ตัวเอง ตอนนี้กำลังหมุนอยู่เนอะ เดี๋ยวรอมัน verify อีกรอบนึง นี่ก็น่าจะอีกนานเหมือนกัน เพิ่งได้3%นะจ๊ะ ครบ100แล้ว ครบ100แล้ว restart แหวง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 เครื่องร้อนเหมือนกันนะคะ นี่สิริรวมแล้วน่าจะใช้เวลาในการอัปเดตไปประมาณ เกือบ20นาทีได้มั้ง วางไว้ก่อน อ้าว ยังไม่เสร็จเอายัง เอายัง โอ้ หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยจากตอนแรก รูปธีมก็เปลี่ยนให้ด้วย ใช่เหรอวะ โอเค เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะมารีวิวว่าอัปเดตแล้วเป็นยังไงนะคะ ใช้มีอะไรแตกต่างไปไหม ค่ะสำหรับแฟนเพจที่ติดตาม ไอทีไปเรื่อยนะคะ อย่าลืมกดตัวกระดิ่งนี้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะได้คอยติดตาม แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีวิดีโอใหม่ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเข้ามาให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ขอบคุณค่ะ